สวัสดีครับผม วันนี้ช่องวิถีมานะ จะนำมาเสนอข้อควรระวังนะครับผมเวลาปลูก ต้นไม้ บริเวณ คันนาขนาดใหญ่หรือ ที่เรียกกันว่า ตามคันนานะครับ ตัวนี้ผมดัดแปลง ให้เป็นถนนนะครับผมวิ่ง <coughs> รอบแปลงนานะครับ เนี่ยครับ คราวนี้ปัญหาที่เราเจอก็คือเมื่อต้นไม้เขาโตขึ้นนะครับ นี่น่าจะ เจ็ดแปด ปีนะครับ ตอนนี้ต้นยางนานะครับ สิ่งที่เรากลัวก็คือว่า ก่อนหน้านี้เราปลูก ห่างจาก คันนาเนี่ย หมายถึงว่าริม ของคันนานี่ประมาณสักห้าสิบเซน พอเขาโตขึ้นนะครับเขาจะมาชิดขอบ มีโอกาสที่เขาโตขึ้นแล้วเขาจะล้ม เมื่อเขาโตขึ้นนะครับเราก็เลยทำการเนี่ยครับ เสริมคันนะครับ ผมเสริมออกไปอีกประมาณสองเมตรนะครับ เพื่อหวังว่าจะช่วย ให้เขาขยายรากแล้วก็ยึด ลำต้น เพื่อป้องกันการโค่นล้มในอนาคตนะครับ หลายๆท่านที่เพิ่งปลูกและต้นยังเล็กอยู่อาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะครับ วันนี้ผมก็เลย จะนำมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้เป็นต้นยางนานะครับเขาโตแล้วแล้วผม พิจารณาแล้วว่าเขามีโอกาสที่จะล้มได้ ผมจึงดำเนินการเสริม คันนะครับผม เนี่ยครับ ก็เพื่อให้เขามีพื้นที่ ในการยึดเกาะรากเพิ่มขึ้นนะครับ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับหรือว่าเผื่อสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ปลูก แล้วจะปลูกผมอยากให้เว้น จาก ด้าน ที่เป็นนาข้าวนะครับ ให้ห่างออกมาสักเมตรหรือสองเมตรได้ก็จะดีนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่เจอปัญหาก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ถ้าท่านใดคิดว่าโอกาสที่จะเกิดปัญหา ก็ให้เตรียมการไว้ก่อน หรือแก้ปัญหาก่อน ก่อนที่มันจะเกิดนะครับผม แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผมช่องวิถีมานะเกษตรผสมผสาน มีทั้งผักหวานป่าแล้วก็ ปลูก ผลไม้นะครับผมแล้วก็มีอ้อยคั้นน้ำ อันนี้ผักหวานป่านะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสำหรับท่านที่ ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไว้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตปัญหา แนวทางการแก้ไขแลกเปลี่ยนกัน ในการทำเกษตรผสมผสานนะครับผม เน้นปลูกต้นไม้ เป็นหลักนะครับ เพื่อช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการทำเกษตรผสมผสานนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม ช่องวิถีมานะ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ